ก็ขับผ่านเส้นนี้ก็ค่อนข้างบ่อยนะครับ เอ่อจริงๆแล้วตอนสมัยเรียนสมัยเด็กๆนะครับ เวลาจะนั่งรถเมล์นะครับ ก็นั่งรถเมล์จากเพชรเกษมมาเรื่อยๆนะครับ มาทางถนนเพชรเกษมนี่แหละครับ แล้วก็เข้ามาถึงวงเวียนใหญ่นะครับ ใช้ รถสายเจ็ดกนะครับ ถ้าเป็นสายเจ็ดอาจต้องเดินไกลหน่อย ถ้าเจ็ดกก็จะลงปากคลองตลาดพอดีนะครับ วิธีเดินทางของผมมีหลายทางมากครับ สมัยเด็กก็ รถเอ่อรถเมล์บ้างนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรือเรือหางยาว เรือหางยาวที่เคยมีเทปหนึ่งที่พานั่งเรือหางยาวขึ้นจาก เอ่อคลองบางกอกใหญ่นะครับ ก็ออกในคลองบางกอกใหญ่ออกแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ตัดขึ้นที่ท่าราชินีนะครับ ตรงโรงเรียนราชินีนะครับ ก็เป็น เป็นงานที่ เราก็สนุกสนานตามอัตภาพในวัยเด็กนะครับ รถเมล์เดี๋ยวนี้ก็นั่งน้อยลงนะครับ เนื่องจากภารกิจเรื่องสิ่งที่สิ่งที่เป็นอยู่นะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ ทุกครั้งที่มีโอกาสได้นั่งรถเมล์เดินทางไกลๆ เราจะรู้สึกทันทีว่า อืม ปัจจุบันเรา เราก็สบายกว่าคนอื่น นะครับ บางทีเรามีเรื่องเครียดมากๆ ผมเป็นโรคหนึ่งนะ เวลาผมเครียดมากๆ ผมนั่งรถเมล์เล่น เพราะผมเวลาผมนั่งรถเมล์ผมก็จะเห็นบริบทรอบๆข้าง มีคนคุยกัน มีคนที่มีกิจกรรมต่างๆนานานะครับ ตามวิถีชีวิตเขา ไม่มีใครเคยสบายที่สุดหรอกครับ เราเองเวลาถ้าเราเครียดอย่างเราขับรถเองนะครับ เวลาผมอยู่ในรถเนี่ย ถ้าผมเครียดผมจะชอบมองไปข้างนอก บางทีเราเห็นคนข้ามถนน เราเห็นคนเดินสะพานลอย เราเห็นคนยืนรอรถเมล์หรือแม้กระทั่งเราเห็นคนขายเอ่อพวงมาลัยกับเรา เคยคิดไหมฮะ นั่งอยู่ในรถเย็นๆแอร์เย็นอย่างเงี้ย ถ้าวันหนึ่งคุณสลับที่อะไปเป็นคนขายพวงมาลัย คุณจะยังมีความสุขอยู่ไหม เชื่อไหมว่าผมเคยเห็นคนขายพวงมาลัยหลาย ๆ คน เขาก็ยิ้มได้นะ ทั้งๆที่แดดร้อน แล้วกลับมามองตัวเองว่าเราก็มีเยอะกว่าเขา แต่เรากลับหารอยยิ้มบนหน้าเราเองเนี่ยยากมากนะครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปครับ วิธีการทำงานมันก็เปลี่ยนไป วิธีการทำงานมันก็เปลี่ยนไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสิ่งที่เราคาดหวังบางทีมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราคิดนะครับ นี่ผ่านวงเวียนใหญ่มาแล้วนะ ใครที่เคยผ่านวงเวียนใหญ่ก็ง่ายๆ มี อนุสาวรีย์พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินอยู่นะครับ ก็ใครคุ้นเคยก็คงมาได้ผ่านมานะครับ ตรงหน้าขึ้นไปนี่ก็จะเป็นสะพานพระปกเกล้าแล้วก็สะพานพุทธนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ก็ปากคลองตลาดครับ เมืองที่มีแต่ดอกไม้ฮะ แล้วก็ขายกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆนะ เพราะว่า ผมเองเรียนโสภาสามปี ผมยังไม่เคยเห็นวันไหนยนต์ปั่นเนี้ย ผมยังไม่เคยเห็นวันไหนปากคลองตลาดปิดเลยนะ เดี๋ยวผมก็เลยเดินไปที่โรงเรียนเก่าครับ ไปสักการะองค์แม่นะครับ องค์แม่โสภาของจริง ตึกแถวเนี้ยนะครับ ในแถบปากคลองตลาดถึงท่ามหาราชเนี่ยครับ ก็จะเป็นตึกที่เป็นตึกเก่านะครับ แล้วก็ไม่ได้โดนทุบทิ้งเพื่อสร้างใหม่นะครับ เป็นตึกที่สร้างมาตั้งแต่สมัยปลายรัชกาลที่สี่ต่อรัชกาลที่ห้านะครับ บางตึกก็สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ก็เป็นศิลปะที่ เอ่อ ถ้าใช้ศัพท์ก็คือเป็น colonial นะครับ ก็คือเป็นศิลปะที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกนะครับ ก็สวยงามดีครับ ก็ได้รับการทนุบำรุงเป็นระยะระยะนะครับ เราจะเห็นได้ในแถบของเกาะรัตนโกสินทร์เกือบทั้งหมดนะฮะ ว่างๆเดี๋ยวผมจะพาประคุณปั่นจักรยานกันเที่ยวเกาะรัตนโกสินทร์มีใครสนใจนี่สมัครกันได้นะ เดี๋ยวกำลังหาสมาชิกหาแนวร่วมกันอยู่นะครับ วันนี้ผมเดินอยู่ฝั่งตรงข้ามของ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตเพาะช่างนะครับ ตรงข้ามที่ตรงข้ามเพาะช่างเป็นร้านร้านหนึ่งนะที่น่ารักมากร้านสมใจนะครับร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนที่อยู่มาอย่างยาวนานครับปัจจุบันมีสาขาในห้างแล้วด้วยนะ ก็ประทับใจครับเดินกลับมาแล้วก็รู้สึกดี ก็ดีใจครับไม่ได้กลับมาหลายปีมากครับที่นี่ครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภานะครับก็เป็นที่เรียนของผมตั้งแต่สมัยปวชนะครับแบ่งเป็นสองคณะใหญ่ๆก็คือคณะศิลปกรรมนะครับแล้วก็คณะคหกรรมนะครับเอออย่างผมเองผมเรียนศิลปกรรมนะครับข้างหลังผมนี่คือพระบรมชินยานุสาวรีย์นะครับ ของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะครับพระอัครมเหสีในรัชกาลที่ห้าผู้ก่อตั้งโรงเรียน โรงเรียนสวภานะครับโรงเรียนการเรียนเดิมทีเนี่ยเป็นโรงเรียนการเรียนนะครับปัจจุบันเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภานะครับที่ชื่อว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภาก็คือพระนามของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะครับ อีกพระนามหนึ่งชื่อว่าสวภาผ่องศรีนั่นเองนะครับ สำหรับเด็กสวภาทุกคนนะครับก็ คุณคงเคยมาเดินเล่นโรงเรียนมันไม่ได้กว้างนะโรงเรียนมีแค่สี่ติดชนกันนะครับวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก็เจอกันผมยังนึกถึงบรรยากาศเวลาผมวิ่งหนีพนักท่านท่านหนึ่งวิ่งจากตึกหนึ่งไปอีกตึกหนึ่งได้เตะบอลบนดาดฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอเคนะโดนแกล้งอยู่มุมล็อกเกอร์ก็โอเค คือเวลาพอเรามาที่เดิมๆที่เก่าๆมันก็ทำให้เรารู้สึกเรามีพลังขึ้นมาอีกครั้งนึงครับเราย้อนกลับไปตอนเด็กเราอาจจะรู้สึกว่า ตอนโตแล้วเนี่ย ร้อนเหนื่อยหิว งานยุ่งยากภาวะนู่นนี่นั่นนี่พอตอนเด็กๆเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยบางทีก็อยากย้อนกลับไปเป็นเด็กเหมือนกันนะ